โอ้
อาจารย์คฑาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ต้อนรับกันเลยดีกว่าอาจารย์มาพร้อมกับบุญ
รับพลังบวก สบายสบายเลี่ยงเลี้ยง เสริมพลังบุญหลังดาวพฤหัสบดียกย้าย
ผมทำตามอาจารย์บอกด้วยสวดมหา
พระ
ธรรมจักรใช่ไหม
ธรรมจักรกับปวัตนสูตรพระสัมสาวิสาเทพะแล้วก็สวดปุเรนตัม
อืม อืม
แล้วก็วันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะ
อืม
ค่ะ
ครับ แล้วก็ The People Show
ครับ
Family ทุกคน เราเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ได้ไปรับพลังบุญด้วยกัน ยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตด้วยกันกับพิธีสวดมนต์บารมี 30 ทัศ
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ที่วัดพระธาตุช่อแฮ
โอ
ค่ะ
้
ไปไกลตรงนู้นเลยนะ
ค่ะ
ยายไหม
ค่ะ
ไปนู่นเลยนะแพร่
ยินดีค่ะ
ไปแพร่
เดี๋ยวเสร็จจากนี่ปั๊บไปแพร่เลย
โอ้
ครับ
ค่ะอืม
บิน
จังหวัดแพร่
คุ้มคุณภาพครบไปลงน่านก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ขับรถไปแพร่
ครับ
ค่ะ
ขับซิดเที่ยวไทยไปแพร่
นี่
ครับ
ขึ้นไป1 ทุ่มเราเจอกัน
ครับ
วันนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
และเป็นการสวดมนต์แบบ New Normal มีการรักษาระยะห่าง
อืม
ค่ะ
มีการตรวจ วัดอุณหภูมิ
อืม
ครับ
แล้วก็ใช้
เจล
การล้างมือ
ล้างมือ
เจล
ล้างเจล
แล้วก็ไม่ต้อง
แอลกอฮอล์
อืม
กังวลหนังสือสวดมนต์ของเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะต้องลงทะเบียนก่อนเพราะเรารับทั้งหมด50
ครับ
ท่านเท่านั้นเพราะต้องรักษาระยะห่าง
ค่ะ
ก็เลยทำให้รับเป็นร้อยๆไม่ได้
50 ท่านนี้ก็ห่างกันประมาณ50กิโลนะ
เดี๋ยวคุณใจเย็น
คนละโลคนละกิโล
อันนี้มาถึงกรุงเทพพอดี นะฮะนั้นต้องไปตามไหลทาง อันนี้อยู่ข้างในนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ในพระอุโบสถ
ค่ะ
แล้วก็ในพระวิหารของวัดพระธาตุช่อแฮซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีขานหรือว่าปีเสือด้วยนะครับก็ชาวจังหวัดแพร่เดี๋ยวเราเจอกันตอน1
ครับ
ทุ่ม
อืม
คุณอนบกิติกุล
ครับพิธีกรคนเก่ง
ค่ะ
พิธีกรคนเก่งเรารออยู่นะครับ
ครับ เอาละครับอย่างที่คุณโอบอกว่าวันนี้เราต้องมาดูกันว่าในเดือนเมษายนนี้ดวงของผู้ที่เกิดในแต่ละวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์
โอ้โหดวงประจำหลังจากดาวพฤหัสบดีย้ายเราไปเริ่มต้นที่วันจันทร์กัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ไพ่2ดาบแปลว่าคุณที่เกิดวันจันทร์จะต้องโดนชักอย่างน้อยก็ดาบหนึ่ง
โดนชักดาบโห
โดนชักดาบเพราะฉะนั้นใครเกิดวันจันทร์มีไหม
มีค่ะไหม
ไม่มี
หมายอย่าให้ใครยืมเงินยืมเงินโดนชักดาบ
ที่มาวันนี้ไม่ได้ค่าตัว
เอาเหรอ
โอ้โหพูดอย่างนี้ได้ไงพี่หนกอยู่พี่หนกอยู่
และนี่คือ ชัก
ได้
ถึง 2ดาบเลยไหมคะ
พี่หนกอยู่
เดี๋ยวพี่
จะได้ 2 เท่าด้วย
อืม
คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังเรื่องของการหยิบยืมเงิน
ครับ
แต่ได้3ประสูตรแล้วก็ไพ่6ถ้วยการตลาดงานออนไลน์เด่นมีโอกาสมีบุตรนะ
ค่ะ อื ม ฮะ
อุ้ย
แต่อันนี้หาสามีก่อน
ยังไม่ได้
หาคู่ก่อนหาคู่ก่อน
ไม่น่ามี
จ้องตาพี่ไหมจ๊ะ
แล้วก็คนเขาบอกว่าคนโสดจะเจอรักอ่อนวัย
อ้าว
โอ้ คบเด็ก
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ใช่อ่อนวัยอันนี้ปัญญา นะแล้วคุณที่เกิดวันจันทร์ได้มีโอกาสให้ไปบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดนะครับ
ค่ะ โอ้
วันอังคารไพ่เจ้าหญิงถ้วยพระพิฆเนศแล้วก็ไพ่ฤาษีงานประจำมีแรงกดดัน
อืม
ค่ะ
สุดๆแล้วก็อาชีพเฉพาะอย่างศิลปินดารานักร้องนักแสดงธุรกิจบริการบันเทิงวิศวกรการช่างดีเลิศ
อืม
โอ้โห
ระวังเรื่องสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านต้องดูแลนิดนึงแต่ปลายเดือนจะมีช่องทางในเรื่องงานใหม่ๆ
อ่า
ครับ
ให้มีโอกาสบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะ
ค่ะ อื
อืม
ม
สร้างห้องน้ำแท้งน้ำบริจาคเกี่ยวกับน้ำดื่มนะ
ได้ ครับ
ถวายวัดได้คุณที่เกิดวันพุธได้ไพ่พิเภกเลือกข้างวงล้อโชคเจ้าชายคทามีโชคลาภรับสงกรานต์เลยคือช่วงกลางเดือน
อืม โอ้โห ปีใหม่ไทย
อย่างที่ผ่านมาบอกแล้วว่าพฤหัสเลขกำลังก็คือ
ครับ
19 คือ 19 เลขประจำของเขาคือเลข 5นะเพราะฉะนั้นมีโชคลาภรับสงกรานต์แต่ช่วงสงกรานต์เนี่ยพระอาทิตย์ย้ายจากราศีเข้าสู่ราศีเมษ
19 อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์นี่มีกำลัง 6 แล้วก็ตัวของเลขพระอาทิตย์ก็คือเลข 1นั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาบอกกัน
อืม อืม อ๋อ
ว่า หลังช่วงสงกรานต์เราจะต้องไปไหว้พระที่ไหนและต้องไปทำอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
การงานมีเรื่องต้องตัดสินใจคุณที่เกิดวันพุธความรักให้ดูใจศึกษาใจกันไปก่อน
อืม อ๋อเหรอ
อย่าเพิ่งเร่งร้อน
ค่ะ
ระวังเรื่องของหายแล้วก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย
อืม
เดินทางทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกมีโชคดีนะครับเอาเราไปต่อกันวันพฤหัสนี่
เยี่ยมเลย
ค่ะ
ที่เห็นในภาพเราก็ได้ทำพิธีรับดาวพฤหัสบดี
อ๋อครับ
ค่ะ
ยกย้ายนะครับในช่วงเดือนช่วง 29 มีนาที่ผ่าน
ที่ผ่านมา
ค่ะ
มานะครับเวลา
อืม
11:48 น.ที่พระอุโบสถของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทำไมต้องไปที่วัดโพ
ครับ ครับ
เวลาดาวพฤหัสย้ายนี่ไป วัดพระแก้ว
อืม
นะฮะ ก็คือพระแก้วมรกต
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ หลวงพ่อโสธร
อ๋อ
แล้วก็พระพุทธเทวปฏิมากรปางสมาธิและยังเป็นวัดประจำรัชกาลที่
ฉะเชิงเทรา ที่นี่เอง
1 ด้วย
ครับ
คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่พระตรีมูรติ5ดาบ1เหรียญงานงอก
อืม
อืม
ความรักเจอคนถูกใจ
นั่นไง
แต่ว่าต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนรักแล้วอาจจะมีโลกหลายใบได้การ
อ๋
อ๋อ
ลงทุนส่งออกสินค้าแปรรูปเกษตรขนส่งเด่นทิศเหนือใต้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีโชคดี
อ อืม อืม นี่
ถ้ามีโอกาสก็สวดพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด19 จบเพราะพระฤหัสบดีมีกำลัง 19เราไปวันศุกร์ครับ
ครับ
ค่ะ
ไพ่3เหรียญ9เหรียญ10ถ้วยงานประจำส่งเสริมผู้ใหญ่ส่งเสริมดีแล้วก็ธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของสวยงามเครื่องสำอางดีเลิศมีโอกาสเจอรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้ด้วยแต่ต้องระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายความดันเดินทางทิศตะวันออกทิศตะวันตืกและตะวันออกเฉียงเหนือดีเลิศครับ
อืม อืม อ ม ครับ บอลเม็ดพลัสช่วยคุณได้
เราไปวันเสาร์ครับ
อ่า
ได้แล้วก็คุณที่เกิดวันศุกร์ นอกจากเดินทางแล้วทำอะไรรู้ไหม
เออ เออ
บริจาคเกี่ยวข้องกับเรื่องทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้ด้วยวันเสาร์ไพ่แมจิกไพ่3ดาบไพ่8เหรียญการลงทุนมีช่องทางใหม่ๆธุรกิจครอบครัวดีเยี่ยมความรักต้องระวังความขัดแย้งระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดเหลี่ยงเลี้ยงเย็นๆต้องตัดสินใจดีๆในเรื่องความรักมีลาภลอยฟลุกๆในช่วงกลางเดือนผู้ชายขาวเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศเหนือมีโชคดีครับเป้
ครับ ครับ อืม นี่ นี่ไงไปแพร่ไงไปแพร่อาจจะมีโชค
ไปแพร่อัพไปวันอาทิตย์ไพ่ 3คทาแล้วก็ไพ่4ดาบไพ่3ถ้วยมีเสน่ห์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังโลก2ใบเหมือนกัน
ครับ ครับ อะโถ
ช่วงนี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นต้องดู
นี่
status ด้วยเวลาใครตั้ง status ไว้ว่า
อืม
โสด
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 อ่าเขาตั้งไว้ดัก
ต้องดูก่อนว่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาตั้งดักเราหรือเปล่าใช่
อะไรนะ
เขาตั้งดัก
ไหม ต้องดูด้วยเข้าใจยัง
เนี่ยหนูว่าต้องระวังระมัดระวัง
อ๋อเหรอคะโอ้ตายแล้ว
ต้องเช็คแต่ไม่เป็นไรเราดูเขาแล้วเราพยายามดูพี่น้องเขา
หนูอะโดยเฉพาะหนู
อ่า
บางทีพี่น้องเขาหน้าตาดี
เออ
เผื่อเคลม
โปรไฟล์ดีเผื่อเคลมได้นะฮะงานก้าวหน้าบริวารดีต้องระวังเสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้านแต่
ค่ะ
ครับ
มีโชคจากผู้อ่อนวัยกว่าระวังเรื่องของการบาดเจ็บจากของมีคมการเดินทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้
อืม
มีโชคดีนะครับนะแต่จริงๆแล้วสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงคิดดีพูดดี
อื ม ครบละ พูดดี
อืม
ทำดีที่สำคัญมีเพื่อนที่ดีแล้วก็มีครอบครัวที่ดีอย่างพวกเรา The People Show Family รับรองชีวิตดีดวงดีแน่นอนนะจ๊ะ
ครับ นี่
เห็นไหม
ครบถ้วน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาบอกว่าแต่ละที่เราจะไปรับพลังที่ไหนในช่วงสงกรานต์กับ
ค่ะ
อืม
เทศกาล Water Festival 5 ท่าน้ำของวัดรับพลังบุญ
อ๋อ
อ๋อ
และส่งต่อไปที่ 5 ท่าน้ำเอกชน
เออ
เพื่อกระจายพลังบวก
โอ้โห
นี
เช่น่ในเรื่องของการจ่ายเงิน
ครับ
อืม
ซื้อของของชุมชน
อืม
รอยยิ้มแววตาที่อบอุ่น
ครับ
ส่งต่อกระจายพลังบุญให้กับทุกคนทั่วไทย
เอวันเสาร์หน้ามาเจอกับอาจารย์ใหม่
เสาร์หน้าเดี๋ยวเราเจอกันครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเรา5คนนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ